ครับ สวัสดีครับ ผมพี่นัทจากเพจ อาร์ ซี วัน and ทู และช่อง YouTube Pro nut อาร์ ซี นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมันมีโอกาสได้ทดสอบฮอนะครับเป็นฮอจิ๋วจากค่าย Esky นะครับ รหัสของเขาคือ เอฟ หนึ่ง ห้า ศูนย์ V ทู นะครับนี่เป็นงานสเกลทรงเขาก็คือ Air Wolf นะครับไซส์เขาก็ไม่ใหญ่นะครับไปอยู่ที่ประมาณสัก สิบเจ็ด เซนนะผมประมาณเอานะประมาณสัก สิบเจ็ด เจ็ด เซนเป็น single blade flybarless flybarless หมายความว่าตัวนี้ถ้าเป็นฮอสมัยก่อนเขาจะมีตุ้ม balance อยู่ข้างบนนะครับ แต่ในรุ่นนี้หลังๆเนี่ยที่ผลิตออกมามันจะไม่มีนะครับ อาการตอบสนองผมว่ามันจะเนียนขึ้นและที่สำคัญคือระบบรุ่นนี้เป็นระบบ gyro หกแกนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทดสอบบินแล้วดูวิธีการใส่แบตเตอรี่กันนะครับ และวิธีการสตาร์ท ครับทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับมันจะมีอะไรให้นี่ถ่านนะครับเขาจะให้มาแล้วก็ชุดเครื่องมือนะครับ เป็นชุดไขควงนะครับ แล้วก็ชุดตีนตุ๊กแกครับให้หนึ่งชุดนะครับ โอเค แล้วก็ชุดเรื่องของใบพัดสำรองนะครับ อันนี้คือชุดอุปกรณ์พื้นฐานภายในกล่องนะครับ มาดูในส่วนของตัวนี้ อันนี้ก็คือตัวสายชาร์จนะครับสายชาร์จตัวนี้ ไว้ต่อกับแบตเตอรี่ เราต้องแกะ canopy ออกมาก่อนนะครับ แกะออกมาแล้วก็เจอแบตเตอรี่แล้วก็ต่อแจ็คนะครับ แบตที่เขาให้มาก็คือแบต LiPo นะครับ หนึ่ง เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เอ็ม เอ เอช นะครับมิลลิแอมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูทดสอบและอาการบิน ผมบอกเลยฮอรุ่นนี้อาการบินดีมากสวยและบิน outdoor ได้นะครับ ครับมาดูวิธีการต่อแบตเตอรี่นะครับ หลังจากนั้นเราแกะ canopy ออกมาแล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับเขาจะมีนี่นี่สังเกตดูนะครับ จะมีขั้วอยู่สีแดงกับสีดำนะครับ ให้เราต่อตามนะครับ แบบนี้จิ้มเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้ แดงเข้าดำนะฮะกดเข้าไปเลย อันนี้ผมทดสอบให้ดูนะครับ ว่าวิธีการต่อเชื่อมต่อไง เสียบปุ๊บเนี่ยไฟเขาจะติดอย่างนี้ จากนั้นให้เราวางนะครับ วางกับพื้นนะครับ พื้นที่ผมวางนี่มันเป็นสนามหญ้านิดนึง เปิดรีโมท on อ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับ ในกรณีอย่างนี้นะสังเกตไหมมันจะไม่เจอนะครับ ถ้าไฟยังกระพริบอย่างนี้ยังไม่เจอนะครับ ให้เราปิดปิดเปิดใหม่แล้วเรา ถอดเข้าถอดออก จิ้มใหม่นะครับ เสร็จจากนั้นเหมือนเดิมนะครับเปิด on รีโมท อ่ะอีกทีหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยเรียบร้อยเป็นการเชื่อมต่อสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคส่วนต่อไปเดี๋ยวดูวิธีการสตาร์ทกันมาดูวิธีการสตาร์ทของฮอรุ่นนี้นะครับให้โยกค้างไปทางขวานะครับหนึ่ง สองนะครับแล้วก็เนี่ยมาแล้วนะครับ เนี่ยนะ นิ่งไหมล่ะ อ่าเป็นฮอที่บินบินอาการสวยนะครับและ
ขึ้นไป
ไซโลก็แน่นๆนะครับ อ่าลองดูใกล้ๆนะครับนี่ว่ามันบินนิ่งๆไหมนะครับตรง Air Wolf นะครับ
ขึ้น
อ่ามีโหมดโหมดโหมด high นะครับเนี่ยก็จะบินพุ่งๆหน่อย นะเจ๋งไหมล่ะ อาการดีนะบินบินตอบสนองค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อ่าเขาหมดเขาหมดโลนะครับอ่าลงมา อ่านะ บินบินเลียบหญ้าบินเลียบหญ้า ไฟหนึ่งก็เฉลี่ยอยู่มาสักเจ็ดนาทีนะครับต่อการบินต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ นะ นี่ก็คือทดสอบบินให้ดูคร่าวๆนะครับเป็นฮอจิ๋วที่บินผมว่าบินอาการตอบสนองค่อนข้างดีนะบินนิ่งด้วยนะครับนิ่งนิ่งนิ่งถึงนิ่งมากนะครับแล้วระบบไจโรเขาผมว่าเขากันมาให้ค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็เรื่องของระบบไฟนะก็จะมีไฟหน้าแล้วก็จะมีไฟท้ายตรงนี้ถ้าเล่นกลางคืนเนี่ยสวยมากผมแจ้งก่อนนะครับ จะเป็นฮอที่ออกแบบมาได้ค่อนข้างโอเคสวยนะครับสเกลสเกลดีนะครับ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ